ล้อหลังหายเลยว่ะ
<laughs> ล้อหลังหายเลยเสียเดจ้าบอก โอ้โหมิดเลยครับ ติดอีกแล้ว ล็อกแดงรุ่นใหญ่ <laughs> โอ้ ล้อหลังฝั่งไหนหายเนี่ย โอ้หายเลย <laughs> ล้อหาย โอ้มิด อย่างนี้เขาเรียกมิดล้อครับ นี่ของจริงนะครับ และไม่ใช้ตัวแสดงแทนด้วยนะ หายไปทั้งเผาท้ายเลย อ้าววาง วันนี้ผู้ใหญ่น้อยขับรถแมคโคร เตรียมตัวจะดันแล้วครับ <laughs> ล้อหายเลย ใส่ดินแล้วก็จังหวะออกตัวมิดเลย บ่อดินมหาโหดนะครับ ทีมงานเสียบอม ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ครับ ชั่วโมงนี้ผู้ใหญ่น้อยเข้าเวรครับเอาดันตูด เอาไป ไปไป ไม่ขยับเลยครับ ฮะ โซยใส่ <laughs> ล้อหายไปใส่แล้ว <laughs> ล้อหายเลยครับ โอ้โห ล้อหายเลย กุดหาล้อก่อนเผื่อเจอ จมดินครับ จมดินของแท้ เปลี่ยนแผนครับดันข้างหลังไม่ขึ้น ปรับแผนนะไปดึงด้านหน้าครับใช้โซ่ลากด้านหน้า ดูครับรถสูงๆยางก้าวนี่ ค้ำดินเลย พื้นกระบะนั่งดินเลยครับ จมหนักจริงๆ ข้างขวานี่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าข้างซ้ายหายมิดเลย ของโซ่แล้วครับ เตรียมตัว ขาดครับเรียบร้อย โซ่ขาดไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวเอารถหนักดึงด้านหน้า ไมโครดันด้านหลัง เอาไป โซ่ขาดครับ โซ่ขาด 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 อะ เข้าข้างหลัง นี่จมจนหายอะ ล้อใหญ่ๆยังมุดดินได้ขนาดนี้ ไม่ธรรมดาครับ ขึ้นบ่เนี่ย ถอยไปอีก เอาเอา เอาเลย ไป ขาดอีกแล้วครับ รอบนี้หลุดรอบนี้หลุด อีกอีกอีก เอาขยับขยับ ยัง ไป ไป หลุดอีกแล้ว
รถมันรถ
มัดใหม่ เดี๋ยว อ้าวอ้าวเลย เอาอีกอีก ไปไป พอพอพอเบรก <laughs> เอาไป ไปไป โซ่ขาดไปเส้นหนึ่ง โอ้กว่าจะขึ้นได้ เล่นซะเหนื่อยเลย โซ่ขาดไปรอบนึง เอาตัดต่อ ถอยมารับดิน จุดที่แมคโครยืนเนี่ยจะเป็นเหมือนร่องน้ำนะครับ น้ำซึมน้ำซับอยู่ ค่อนข้างที่จะน่วมเละเลย แต่ว่าด้านข้างสองฝั่ง ไม่เป็นไรครับ สบายเนี่ยที่รถยืนอยู่เนี่ยแข็งโป๊กเลย ปลอดภัยแล้วครับ ลุยกันต่อไปทีมงานเสียบอม